อืม โอ้คักคักคัก เอาให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนโอ้สะอ่อนพี่น้องเลย มาเด้อทางไกลทางไกลมาเอาเทาไปลาบ ผู้ใดอยากกินก็คอมเมนต์มาเด้อ อืมนี่แหละเขาเอิ้นเทา แต่ปู่ย่าแต่สมัยตะกี้เพิ่นพากันเฮ็ดกิน ซุมื้อนี้ก็ยังกินมาเบิ่งเทามื้อนี้พามาเอาเทาเด้อมาพามาเอาเทาไปลาบ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้า ลงทางเด้อนี่ ลงทางพี่ลงทางพี่มันสิลื่น พี่ดิหูกระปูบักใหญ่ก็มีนี่ หอยจูบก็หลายเทาก็หลายนครพนม ขอเทาในเด้อ มันกำลังเป็นมันกำลังขึ้น เขาเพิ่นไปล้างเอา มาดิ เออมักเห่าเนาะมา นี่ เอา มันกำลังเป็นพี่น้องเอ่ย นี่ เทาบ้านลาบเทาบ้านเฮาลาบใส่หัวหอยใส่ผัก มะแข้งขม ใส่หลายๆอย่าง เอาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ ปั่นให้น้ำมันออก แล้วก็ใส่ตะกร้า เทาหรือว่าสาหร่ายอีสานจ้าเอา เอาอีกก็เด้อมันกำลังเป็น อยู่ในน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำบ่เลิกดอกแต่ว่า โอ้พี่เด็กงามขนาดนี้ นี่แม่ยังไม่ได้ย่านที่เยื่อมันขึ้นใส่ เซ เอาเท่าซื่อๆกับเห่าขนาดเนาะ โอ้คักคักคัก เอาให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนโอ้สะอ่อนพี่น้องเลย มาเด้อทางไกลทางไกลมาเอาเทาไปลาบ ผู้ใดอยากกินก็คอมเมนต์มาเด้อ เคยกินอยู่บ่แถวบ้านเจ้ามีคือบ้านค่อยอยู่บ่ อือนี่แหละเขาเอิ้นเทา แต่ปู่ย่าแต่สมัยตะกี้เพิ่นพากันเฮ็ดกิน ซุมื้อนี้ก็ยังกินคือเก่า อืมมาดิ หอยก็มีได้นี่หอยจูบนี่ ฝุ่นแห้งหลาย หอยจูบเอาไว้เสิร์ฟ หลับเทาจ้า เอาเทาพร้อมแล้วก็ได้หอยพร้อม เพราะงมทางพี่ก็เด้อ เปียกหมดส่ง อืมพี่บูด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ่นทางพุ่นแห้งก็มีคือกัน มันจะเข้าเบ้าแล้วเด้อ นี่มันเริ่มอยู่ในดินเขาได้ อยู่ใต้ดินเขาได้หอยเข้าเบ้า หอยเข้าเบ้าหอยเข้าไง เห็นหอยเป็นหินหินเป็นหอย อืมอ่ะ คักขนาด มีแต่หอยอ้วน